ผู้เคร่งแต่ไม่รู้แจ้ง ณ ผืนป่าอันกว้างใหญ่ซึ่งเงียบสงบและเต็มไปด้วยความร่มเย็นของร่มไม้สูงใหญ่ มีฤาษีตนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อม หลังเล็ก ซึ่งทำจากไม้ไผ่และใบไม้แห้ง ฤาษีผู้นี้ชื่อว่าวรุณ เขาเป็นผู้ละซึ่งทางโลก ตั้งใจแสวงหาทางหลุดพ้นจากกิเลสตั้งแต่ยังหนุ่ม โดยเดินทางเข้าป่าลึกและตั้งตนอยู่ในความวิเวก ตลอดเวลาหลายปีฤาษีวรุณเคร่งครัดในตบะอย่างยิ่งเขานอนบนพื้นหนามไม่ใช้ฟูกหรือผ้านุ่ม ไม่เคยอาบน้ำในลำธารไม่ใช้สบู่หรือกลิ่นหอม ไม่เคยโกนขนหรือตัดเล็บผิวหนังของเขาเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่เส้นผมยาวพันกันยุ่งเหยิงและสิ่งเดียวที่ใช้ปกปิดร่างกายคือหนังสัตว์เก่าๆที่ชาวบ้านถวาย แต่เพราะรูปแบบตบะอันน่าฉงนของเขานี้เองทำให้ข่าวเลื่องลือไปไกลว่า มีฤาษีผู้ศักดิ์สิทธิ์บำเพ็ญตบะอย่างยิ่งใหญ่ จนสามารถควบคุมกายใจได้ โดยไม่ต้องพึ่งวัตถุภายนอกใด ผู้คนจากหมู่บ้านใกล้ไกล พากันแห่มากราบไหว้ถวายของกินของใช้ เงินทองและเสื้อผ้าซึ่งแม้ฤาษีจะไม่ใช้ แต่ก็เก็บไว้ในกระท่อม กระทั่งข่าวลือไปถึงเมืองหลวงขุนนางผู้ใหญ่ เจ้านาย และพราหมณ์ผู้เคร่งครัดก็นำเครื่องบรรณาการมากมายไปมอบให้ฤาษีวรุณ โดยต่างเชื่อว่าเขาคือผู้หลุดพ้น บางคนถึงกับยกย่องว่าเขาคือพระอรหันต์ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าเพื่อหลีกเร้นจากโลกีฤาษีวรุณแม้ไม่เคยกล่าวอ้างตนว่าเป็นผู้รู้ธรรม แต่ในใจลึกๆก็รู้สึกภาคภูมิที่ผู้คนยกย่อง และมองว่าตบะภายนอกนั้นเป็นหนทางเดียวสู่การหลุดพ้น เขาเริ่มถือมั่นในรูปลักษณ์ของความเคร่งครัด และตัดสินผู้อื่นที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเช่นเขาว่าเป็นผู้ไม่จริงแท้ วันหนึ่งขณะที่ฤาษีกำลังนั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ขัดสมาธิบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยหนามเหมือนเช่นทุกวัน ได้มีพราหมณ์ชราผู้หนึ่งเดินทางมาจากทิศไกล สวมผ้าขาวเรียบง่ายเดินด้วยไม้เท้า และมีท่าทีอ่อนน้อม เขาไม่กราบไหว้ฤาษีวรุณเหมือนคนอื่น แต่เพียงยิ้มอย่างเมตตาและกล่าวถามว่า ท่านฤาษีผู้ทรงตบะท่านบำเพ็ญเพียรเช่นนี้มานานหลายปีแล้ว ข้าขอเรียนถามเพียงสองประโยค ตบะเช่นนี้ทำให้จิตท่านสงบหรือไม่ และท่านรู้แจ้งแล้วหรือไม่ว่ากิเลสนั้นมีรากเหง้าจากสิ่งใด คำถามที่ฟังดูเรียบง่ายนั้นกลับดังก้องในใจฤาษีวรุณเขานิ่ง อึ้งอยู่ครู่ใหญ่รู้สึกเหมือนถูกถามในสิ่งที่ไม่เคยคิดถึง เขาปฏิบัติตามรูปแบบมานานแต่ไม่เคยถามตนเองอย่างแท้จริงว่า จิตของตนสงบจริงหรือยัง เมื่อเห็นว่าฤาษียังนิ่งเงียบพราหมณ์ชราผู้นั้น จึงเผยตนว่าเป็นเทพบุตรองค์หนึ่งจากสวรรค์ผู้มีเมตตา และได้กล่าวธรรมสั้นๆแก่ฤาษีว่า ตบะมิใช่เพียงการฝืนกายหรือทรมานรูปกายด้วยความลำบาก แต่คือการเฝ้ามองจิตของตนอย่างแท้จริง ตบะที่แท้คือการเผาไหม้กิเลสด้วยปัญญามิใช่การอดกลั้นเพียงด้วยกำลังใจ หากจิตยังเต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะ ตบะเช่นนั้นย่อมเป็นเพียงเงามิใช่แสง เมื่อสิ้นคำเทพบุตรก็หายวับไปกับสายลมทิ้งไว้แต่เพียงเสียงธรรมอันก้องกังวานในใจของฤาษี ฤาษีวรุณลืมตาขึ้นช้าๆหยาดน้ำตาไหลอาบแก้มเขารู้สึกเหมือนตนเองตื่นขึ้นจากความฝันอันยาวนาน เขาเห็นชัดแล้วว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น แต่หลงติดอยู่ในเปลือกของความเคร่ง เขาเอาใจไปผูกกับคำสรรเสริญ เอาจิตไปยึดกับการแสดงออกอันแปลกประหลาดแทนที่จะสังเกตจิตของตนจริงๆ วันรุ่งขึ้นเขาเผาเครื่องใช้ที่เหลือทิ้งไปทั้งหมด นำเสื้อผ้าเก่าธรรมดามาสวมเปลี่ยนแปลงการปฏิบัติจากภายนอกสู่ภายใน เขานั่งเงียบๆมองจิตตนเองเจริญสติอย่างแท้จริง ไม่แสวงหาความศรัทธาใดๆจากผู้คนอีกต่อไป ไม่นานนักเมื่อความยึดมั่นค่อยๆคลายลงเขาสัมผัสถึงความสงบอย่างแท้จริงภายในจิตใจ และในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยการฝืนกาย ตบะที่แท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราทำให้คนเห็น แต่อยู่ที่สิ่งที่เรามองเห็นภายในใจของตน ความพ้นทุกข์ไม่ได้มาเพราะการทรมานตน แต่เพราะการรู้แจ้งกิเลสและปล่อยวางด้วยปัญญา